เออโอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยนะ ได้นอนกลางวันเนี่ย
พี่ฝนตื่นแล้ว
ก็ตื่นแล้วนี่ไง
มันไม่ใช่ที่โรงเรียนเรา
ไม่ใช่ที่โรงเรียนได้ไงพี่เอก
ดูดีๆดิ ดูรอบๆดิ
ดูรอบๆขยี้แล้ว
ขยี้ตาด้วย มันไม่ใช่เห็นเปล่า
เออ ไม่ใช่แฮะ
แล้วนี่ชุดใครเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยว นี่ นี่เราใส่ชุดอะไรเนี่ย
นี่มันชุดอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ชุดโรงเรียนของเราเมื่อตะกี้นี่นะ
ใช่แล้ว ไม่ใช่ชุดโรงเรียนของเรา แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อืม
พี่เอก พี่ฝนโดนประกาศจับ
พี่เอกก็โดนเหมือนกันน่ะ
นอนหลับในห้องเรียนงั้นเหรอ
เออ
ฟันหลอมาเลยอะ
ของพี่เอกฟันไม่หรอ ฟันพี่เอกยังขาวใสกุ้งกิ้งอยู่
เดี๋ยวนะ มันมีลูกศรตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมโรงเรียนที่นี่มันมืดๆชักเริ่มแปลกๆแล้วแฮะ
อืม ไม่เห็นท้องฟ้าด้วยนะ
พี่เอกพี่ฝนจอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างข้างนอกห้องนะ ปุ๊กปิ๊กได้ยินนะเปล่าอ่ะ
เราไม่ได้ยินนะเรา เราเพลียมากเลยเนี่ย
มันต้องเกิดอะไรไม่ดีแน่นอนเลยอ่ะ
พี่เอกว่าต้องลองเปิดประตูออกไปดูข้างนอกนะพี่ฝนนะ
ประตูเปิดแล้ว
เฮ้ย
ประตูเปิดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮลมีงั้นเหรอ
ไหนเฮลมี เฮ้ย ใครมาเขียนเอาเลือดเขียนไว้หรือเปล่าเนี่ยพี่ฝน
มันคือสีแดง
อืม ใครแกล้งเรากันแน่นะ
เออไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่ามันมีอะไรแปลกๆนะเฮ้ยเฮ้ย
ทำไม
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
นั่นไงมีเพื่อนอยู่ข้างนอกนั่นนะ
มันไม่ปกติแล้วพี่เอก เออเฮ้ย อะไร อะไรร่วงหล่นลงมา มันมีอะไรบางอย่างร่วงลงมาด้วยอ่ะ
ทำไมมันมีลูกกรงมาอยู่ตรงนี้ นี่มันทางเดินอ่ะพี่ฝน
เขาบอกว่าให้เราหากุญแจงั้นเหรอ
ใช่ แถมโดนล็อกไว้ต่างหากด้วย
หากุญแจในไหนอ่ะ
สองบวกสองเท่ากับสี่
เดี๋ยวนะนี่ไง
แล้วก็ แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามทำไมก็ไม่รู้อ่ะ
พี่ฝนเจอกุญแจแล้วพี่เอก
พี่เอกก็เจอแล้วเหมือนกัน นี่เราจะต้องเอากุญแจไปเปิดประตูใช่ไหม
เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดได้แล้ว
อ้าว เปิดไปแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เพื่อน เพื่อนเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย เพื่อนเลือดกำเดาไหล พี่ฝนดูดิ
เพื่อนเลือดกำเดาไหลงั้นเหรอ
เออ อีกคนนึงล้มปากแตกหัวเข่าถลอกเลยอ่ะ ผู้หญิงอ่ะ
เฮ้ย งั้นเราต้องรีบไปช่วยเขาแล้วล่ะ
น่าสงสารชะมัดเลยอ่ะ
แล้วครูไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ห้องนี้เปิดไม่ได้ เอ้ย
อะไรอ่ะ
ไฟหล่นลงมาน่ะ
ไฟมันหล่นลงมางั้นเหรอ
เดินระวังหัวนะทุกคน
ถ้ามันหล่นมาทับเรานี่สงสัยแย่แน่นอนเลยอ่ะ
ต้องรีบไปโอ้ยหล่นเกือบโดนหน้าพี่ฝนแน่โอ้ย
โอ้โอ้ย โอ้โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ย ตรงนี้ก็มี
โห ไฟตรงนี้มันเสียงั้นเหรอ
ใช่ มันหล่นลงมา
มันหล่นลงมามันเสีย อ่ะ ผ่านแล้ว
พี่ฝนต้องระวังนะ
มาแล้วมาแล้วพี่เอก
ตรงนี้ไปไม่ได้พี่ฝนเขากั้นไว้อะ
เนี่ยมันมีลูกศรให้มาทางนี้อ่ะ
เฮ้ย มีเพื่อนตามมาอีกสองสามคนนะ แต่ว่าเพื่อนโดนไฟตกใส่หัวนี่อะไรอะ
เดี๋ยวนะ พี่เอกนี่อะไร
ไอติม
ไอติมเหรอ
เออ กำลังหิวเลยเอามากินได้ไหมอะ
ไม่ได้นะพี่เอก ไอติมตกพื้น
โอ้ อันนี้อะไรอะ
ไอติมตกพื้น
ไอติมตกพื้นแล้วอะ
ไอติมตกพื้น
แล้วพี่ฝนเอามากินแล้วอะ หมายความว่าไงเนี่ย
ท่าทางน่าจะกินได้แหละ
ขอกินด้วยคนดิ
กินแล้ว เฮ้ย แล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน วางไอติมลงก่อนนะ
วางไอติมลงก่อนงั้นเหรอ
เฮ้ย นี่ห้องพละพี่ฝน ห้องเก็บของในโรงยิม
ใช่แล้วห้องเก็บของในโรงยิม แล้วยังไง คือหมายความว่าให้เรามาทางนี้ เฮ้ย เดี๋ยว พี่เอก
ฮะ
พี่ฝนคิดว่าเพื่อนคนนี้ หัวเข่าคงจะไม่ได้ถลอกอย่างเดียวแล้วล่ะ
พี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย
เข้ามาในนี้แล้ว
เข้าไปในไหนอะ
เข้ามาในโรงยิมนี่ไง
อ้าว เราไม่บอก เฮ้ย เราแบบไม้แบตอะพี่เอกไม่มีอะอยากได้กลับบ้าน
ดูท่าทางจะไม่ใช่หัวเข่าถลอกอย่างเดียวแล้วล่ะ
เพื่อนเป็นไรอะ
เพื่อน เพื่อนเป็นซอมบี้
เฮ้ย ทำไมเพื่อนเหมือนจะกัดเราเลยอะพี่ฝน
เพื่อนเป็นซอมบี้ไงพี่เอกเคยดูในหนัง
หนังอะไร
นั่นไง
มั่วแล้ว
อะไรอะโรงเรียนซอมบี้
อ๋อ มัธยมซอมบี้อะเหรอ
ใช่แล้ว
นั่นมันหนัง
เฮ้ยแต่ดูท่าทางมันจะเป็นจริงแล้วล่ะ
เธอ เธอเราว่าเธอน่ะ ไปห้องพยาบาลดีไหม
เออกินสมองหน่อยอะ
ไม่เอาหรอกไปห้องพยาบาลแล้วไปทายาซะ
โอ้ กัดหน่อยนึงก็ไม่ได้งั้นเหรอ
ดูดิแผลปากล้มปากถลอกขนาดนี้เราไปหาหมอเถอะ
เออยังหิวสมองนายขอกินสมองสีแดงสีเหลืองหน่อยงั้นพี่ฝนไปก่อนดีกว่าดูท่าทางจะไม่รอด <laughs> เฮ้ยเออวิ่งตามเรามาจริงๆด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาทางหลบก่อนฮึบฮึบเฮ้ยดูท่าทางเขาวิ่งตามเราไม่ทันน่ะ
น่าเขาวิ่งมาตามเรามาพี่ฝน เขาวิ่งกลับไปแล้วอ่ะ
เขาวิ่งช้าดิ
เออ แล้วเราจะกระโดดอ้อมทำโอ้
ฮึบ
ตัวแตกเลยอ่ะ
เป็นไงมั่งอ่ะ
ตกลงไปตัวแตกเลยทำไมเป็นงั้นน่ะ
เอ้ามันตกไม่ได้พี่เอกเดี๋ยวโดนซอมบี้กัด
แล้วมันไม่มีซอมบี้นี่นะ
ฮึบฮึบ พี่ฝนต้องกระโดดไปให้ผ่านนะถ้ากระโดดไม่ผ่านแล้วพี่ฝนต้องตัวแตกเหมือนพี่เอกแน่นอนเลย
เออ ตัวแตกเฉยเลย
ฮึบ
ลงเบาะนี้ก็ได้เนาะ
ฮึบ
หรือว่าน้ำมันมีไฟรั่วหรือเปล่า
ก็คงจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้พี่ฝนกระโดดไม่ไปหรอก
พี่ฝนก็กระโดดขึ้นข้างบน เอ้า
โดดแล้วขึ้นข้างบนใช่เปล่า
เอ้า เพื่อน
มาเร็วพี่เอกเร็ว
เพื่อนผู้ชายเมื่อกี้ต่อยผู้หญิงคนนั้นเฉยเลยอะ
มาเร็วเข้า
กำลังไปอยู่พี่ฝน
ฮึบ ประตูทางนี้เปิดได้
กระโดดนี่ แล้วก็โดดลงนี่ใช่ไหม
นี่เราออกมาข้างหลังโรงเรียนแล้วอะ
อะไรอ่ะ เขาเขียนเอาไว้ด้วยอ่ะ
ออกมาหลังโรงเรียนเฉยเดี๋ยวนะมันมีประตูตรงนี้ที่เราสามารถขึ้นไปได้อ๋อมันเป็นช่องแอร์
เหรอ
นี่ไงเขาบอกเอาไว้หยิบอันนี้ได้เปล่าเนี่ย
ให้เราขึ้นช่องแอร์อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อปีนได้เลยพี่ฝน
อันนี้หยิบได้ไหม
หยิบไม่ได้พี่เอกหยิบดูแล้ว
เราหยิบอาวุธไปไม่ได้สักอย่างเลยเหรอ
เฮ้ย อ้าว
ทางไหนเนี่ยทางนี้อึบ ฮึบ
ฮึบ
นี่พี่เอกมันเป็นช่องแอร์ฮึบ
มันเตี้ยมากเลยนะพี่ฝนเอ้ยหล่น
อึบหล่นเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มันครูครู
พี่ฝน พี่ฝน ครูพละเป็นไรอ่ะ
คุณครูพละ ครูพละเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวแท้คุณครูครับ
เดี๋ยว ครูขาครูเป็นอะไรหรือเปล่า
ผมแค่กระโดดมานอนเฉยๆเอง
ครูเป็นอะไรหรือเปล่า
ขนาดนี้ ครูต้องพุ่งเข้ามาใส่อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้นี่นี่เราแค่แอบมานอนเฉยๆโรงเรียนเป็นแบบนี้เลยเหรอ
พี่เอกว่าครูล้มนะหน้าไปฟาดอะไรไม่รู้ดูดิหน้าเลือดออกด้วยอะ
ครูเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณครูขาเดี๋ยวพวกเราจะไปตามหมอมาให้นะคะ
มา
หรือว่าครูจะเป็นซอมบี้กันแน่เฮ้ยเอาอีกแล้ว
เฮ้ย ทำไม ทำไมอยู่ดีเพื่อนก็เข้ามา
อะไร
นี่อ้าว เพื่อนอยู่ดีเพื่อนจะเข้ามาทำร้ายพี่เอกอะ
เพื่อนเข้ามาทำร้ายเหรอ
เออพี่เอกเลย
เฮ้ยเราต้องเตรียมสู้
พี่เอกเลยตั้งการ์ดสาวหมัดเอ้ยนี่นี่พี่ฝนนี่
เราต้องเตรียมสู้ มาช่วยตึบตับน่
นี
ี่
โอ้โหเพื่อน
ช่วยแล้วช่วยกันไปก่อนดีกว่าเราว่าเราไปดีกว่าดูท่าทางเราจะสู้ไม่ได้เฮ้ยกระจกแตกจริง
ไปไปดีกว่าไป โอ้ยกระจกแตก ไปไหนต่อดีเนี่ย
นี่ไงนี่ไงข้างล่างน่าจะเป็นน้ำน้ำที่มันมีกระแสไฟฟ้า
เอ้ย พี่เอกนอนดีๆปุ๊กปิ๊กก็ตัวแตกไปด้วยเนี่ยพี่เอกทำอะไรอะ
น้ำตรงนี้มันมีกระแสไฟฟ้าพี่เอก
โอ้ยพี่เอกขอโทษปุ๊กปิ๊กรอแป๊บหนึ่ง
ฮึบ
พี่ฝนไม่รอพี่เอกเลยโอ้ยหล่น
เร็วเข้าเร็วเข้า
อยู่ไหนแล้ววะ
อยู่ข้างหลังนี่ไง
เอ้าทำไมมาทีหลังอะ
เมื่อกี้ตัวแตกอะดิ
อ่าทางนี้เปล่าใช่ไหม
ตรงนี้มันคืออะไรอะ
มันเป็นกรงอะไรสักอย่างอ่ะอันนี้เราปีนได้พี่ฝนมาเร็ว
ปีนได้งั้นเหรอพี่อยากดูดีๆระวังมันจะมีพวกซอมบี้หลุดออกมาหรือเปล่า
ไม่รู้เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอะไรอะไรหล่นๆอีกแล้วเนี่ย
อะไรหล่นๆเหรอ
เฮ้ยนี่มันตอนแรกที่เรามาใช่เปล่า
โอ้แสดงว่าตรงนี้มีซอมบี้แน่นอน
นี่ไง
นั่นไงพี่เอกเขาอยู่ตรงนั้นแหละ
งั้นเราวิ่งไปเลยละกัน
ไปแล้ว
นี่จุกหลบแบบดิจิตอล
จุก
มา
จุกปืดโอ้โหมีเยอะมาก
จุกหลบแบบดิจิตอลจุกหลบแบบดิจิตอลนี่วนสองรอบ
มีเยอะ พี่เอกหลบไปไหนเนี่ยหลบไปไหนเอาไปดีกว่า
<laughs> เฮ้ยเขาไล่กัดร้องหา
เฮ้ยเอ้ยกระโดดไม่ขึ้น
เฮ้ยทำไมนี่ปีนไม่ขึ้น
เฮ้ยแย่แล้ว
มันต้องขึ้นทางนี้เหรอขึ้นไม่ได้
นี่ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
โถ โหขึ้นทางนี้ก็ไม่บอกเอ้ยลนลนลนอย่าอย่า
โอ้ยเกือบไปเกือบไป ขึ้นมาบนระเบียงพี่เอกเร็ว
อย่าเพื่อนกระโดดงับพี่เอกด้วยอ่ะ
โอ้โหไปดีกว่าเขาให้เราวิ่งเหรอ
เขาบอกว่าวิ่งวิ่งทำไมตรงนี้วิ่งทำไม
เฮ้ยเดี๋ยว นั่นไง
ไหน
นั่น คุณครูพละคนนั้นอะ
เขาเรียกพี่เอกด้วยมีชื่อพี่เอกอยู่ตรงข้างกำแพงด้วยพี่ฝนหันไปดูดิ
ข้างกำแพงงั้นเหรอ
กำแพงนี่
ฮะ เอาแย่แล้ว
เออ
มีชื่อพี่ฝนเหมือนกัน
แล้วดูดิเขาหัวเราะอยู่ตรงนั้นน่ะ
งั้นเราต้องไปแล้วล่ะ
งั้นไปดีกว่าวิ่งแล้วเฮ้ยครูพละตามมาแล้วพี่
ไปเร็ว วิ่ง
ฝน
free running เลยพี่เอกเร็ว
free running วิ่งไม่คิดชีวิต
มาแล้วโอ้แดงมาแล้วแดงเถือกมาแล้วนั่นไงแดงเถือกมาแล้วนั่นไง
ไหนอะ มาแล้วเหรอ มาแล้วมาแล้วพี่เอกก็ต้องไปแล้วอย่างนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
มาแล้วก็ต้องวิ่งแล้ว
อย่านะคุณครู
วิ่งไปทางไหนก็ไม่รู้อ่ะพี่เอกมันเป็นเขาวงกต
อย่านะคุณครู เอาเป็นเขาวงกตด้วยเหรอ
แย่แล้ว
อย่านะคุณครู
หลงทางกันแล้วอ่ะ
พี่ฝนอยู่ไหนอะ
เนี่ยหลงทางกันแล้วอ่ะ
พี่เอกอยู่ สาม เอ เอ้ยพี่เอก
นี่ไงก็อยู่นี่ไง
พี่เอกเจอหางแล้ว
พี่ฝนนี่เราจะต้องไปทางไหนกันล่ะเนี่ย
หางจอร์ดอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจอร์จดูเขาจะขำอะไรมากมายก็ไม่รู้อ่ะ
ตรงนี้มันเป็นอะไรอะ พี่ฝนตรงนี้เป็นทางตัน
ฮะ พี่ฝนวิ่งมานี่แล้ว นี่ไงเจอแล้ว
โอ้
วิ่งมาเรื่อยๆเลยเร็ว
ในช่วงหน้าสิวหน้าขวานแบบนี้พี่เอกขอกินไอติมคำนะ
มาเร็วๆพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนกินไอติมรอ
พี่เอกหาไม่เจอในอยู่ไหนเนี่ย
นั่นน่ะวิ่งมาทางนั้นแหละถูกแล้ว
มีวิ่งไหมมีวิ่งไหม
มาเร็วๆ เร็วๆเร็วๆเข้า ตรงนี้มันมีลูกศร ใครมาเขียนไว้ให้เราก็ไม่รู้อ่ะ
นี่มันแบบหลอด แอล อี ดี ชัดๆสว่างวาบ
เนี่ยใครมาเขียนไว้ให้เราก็ไม่รู้ น่าจะเป็นเพื่อนคนก่อนหน้านี้นะ
ก็ดีนะมีเพื่อนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
แล้วไงอยู่ดีๆกลายเป็นแบบนี้ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรนี่มันตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย นี่มันหนู เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย พี่เอก
มี มีพี่เอกอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วทำไมพี่เอกอยู่ตรงนี้คือใครอ่ะ
นี่ก็คือพี่ฝนเหมือนกัน
หมายความว่าไงเนี่ยพี่ฝน
หมายความว่าพวกเราโดนจับมาทดลองนะสิ
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน นี่ไง เขาบอกว่าถ้าเรารวมร่างกับสิ่งพวกนี้แล้วเราจะกลายเป็นซอมบี้ ถ้าโดนมันกัดแล้วก็แย่แน่นอน
ใช่เขาบอกว่าเราบวกหนูเท่ากับเดท
ตาย <laughs> ทุย
ใช่โอ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ อยู่ดีๆก็ตายเฉย
มาเร็วเข้าพี่เอก
ไปทางไหนเนี่ย
มาเร็ว
เอาไปผิดทางอีกทำไมตายอ่ะพี่ฝน
ไม่รู้ดิ
ยืนอยู่เฉยๆก็ตายเฉยเลย
ไปเร็วเรารีบไปดีกว่า
เนี่ยตายอีกแล้วอ่ะ
ตายได้ไงอะมาเร็วๆรีบไปรีบไป
นั่นน่ะดิ ทางไหนเนี่ยแล้วทำไมพี่เอกตายอ่ะ
อยู่ไหนแล้วอะ
ออกมากำลังออกมาแล้วพี่เอกจะไปยังไงเนี่ย
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาโลดเลย
วิ่งโลดเลย
วิ่งมาเลยเออวิ่งมาเลยอย่าให้ชนหลอดทดลอง
ไม่ได้ชนอะไรแล้วเมื่อกี้ทำไมอยู่ดีก็ตายเฉยเลยอะ
โดนหลอดทดลองอะดิ
อะไรเหรอ
มาเร็วเข้า พี่ฝนคิดว่าเฮ้ยเฮ้ยมีการแอบดู
ไหนอะ
<laughs> มีมีการแอบมองอยู่นะจ๊ะ
ในเนี้ยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ในไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เอกมาเร็วๆเออเห็นแล้ว
พี่ฝนดูดิ
<laughs> มาเร็ว มาเร็วเข้า
โอ้ยหล่นน่ะ
ไปเร็ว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 
แล้วทำไมเขาแอบมองอยู่นะจ๊ะตรงนั้นด้วยอะ
เนี่ยนี่เราไปได้มา
ห้องสมุดห้องสมุด
โอ้ my god
ต้องเข้าแล้วล้มระเนระนาดมาเลยโอ้โห
ต้องหนี ต้องหนี
ตัวแตกแหลกสลาย
ต้องหนีหนีก่อน
ฮึบ
เห็นไหมพี่ฝนบอกแล้วมันเหมือนในหนังเลย
ฮึบ เหมือนยังไงอะ
นี่ไงเหมือนในหนังเดี้ยๆเลย ต้องหนี
เดียเดียเลยเหรอ
ต้องหนี บน บนในนี่หนังสือ
พี่เอกพี่เอก
ชึบ
มันหานิดนึงอะพี่เอกดูไม่จบอะหนังพี่เอกดูได้นิดเดียวอะ
มาเร็ว
มาแล้วพี่ฝน
ต้องขึ้นบันไดชั้นสอง
ขึ้นไปทำอะไรชั้นสองอะ
มันหนีออกไปจากที่นี่ไง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่มันมี มันมีปุ่มให้เรากดด้วยเหรอ
อันนี้คือกดปุ่มนี้เหรอ
ให้เรากดปุ่มอะไรอ่ะ
อะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ยอ้า
เฮ้ยอ้าวหล่นลงมานี่ซะแล้ว
ย
เรียบร้อยเอ้ยช่วยด้วยเออ
เออ งั้นเราไปทางนี้ดีกว่า
โอ้ย
งั้นเราไปทางนี้ได้ไหม ไปไม่ได้เหรอ
มันต้องกดปุ่มก่อนเอาปุ่มไหนอะ
โอ้เขียวแล้วเขียว เขียว เขียว เขียวแล้ว
เขียวกดถูกแล้วใช่ไหม
โอ้ถูกแล้ว
เพียงไม่กดแล้วนะ
โอ้ กดผิดแล้วก็ทำไม
อันนี้มันอะไรอะลิฟต์ส่งของเหรอ
ไม่ใช่ลิฟต์เนี่ยมันคือท่อแอร์
มันคือลิฟต์ส่งของใช่ไหม
มาเร็วๆดิ น่ากลัว โอ้
ข้างล่างมีอะไรไหมอ่ะ
เฮ้ยหล่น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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหล่นหล่น หูเกือบไปเกือบไป
ไปดีกว่าไป ไปดีกว่า
โห มีรอยอยู่ข้างล่างด้วยอ่ะ
เขามีอะไรบอกเราอีกแล้วอ่ะ
ตรงนี้ท่อดับเพลิงพี่ฝน
ท่อดับเพลิง
ท่อดับเพลิงโดนดึงไปข้างใน
งั้นหมายความว่าเราจะต้องปีน
ให้เรา ให้เราปีนลงไปใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะเราจะต้องปีนลงไป
นี่ไงเขาบอกให้เรา survive ลงไป
ใช่แล้วโอเค
เออเข้าไปห้อง radio room อุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โดนอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเราต้องขึ้นบนนี้
ไม่เราต้องห้ามโดนโต๊ะ
อ่ะแล้วโต๊ะมันเป็นอะไรเราถึงโดนไม่ได้เนี่ย
โต๊ะมันเป็นสนิม
เฮ้ย
มาแล้วไปแล้วไปแล้ว
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
โต๊ะมันเป็นสนิมห้ามโดนมาแล้วปีนอย่างนี้ต้องปีน
ปีนเลยเหรอ
ปีนฮึบมาแล้วโอ้โหพี่เราต้องอ้อมไปพี่เอก
อ้าวต้องปีน อ้าว เรา เรามาจากข้างบนเหรอเนี่ย
ใช่แล้วเราต้องต้องอ้อมไป เอาหน้าไถแถกไถแถกไป
skill ไถหน้า
เข้ามาแล้ว
ทำงาน
เฮ้ยเรามาอยู่ในห้องส่งสัญญาณ
นี่ห้อง ห้องส่งสัญญาณ กดเปิด
กดปึ๊บ
ออกจากประตู ออกจากหน้าต่าง ตอนนี้เลย ออกยังไงอะ
ออกไปทางไหนอะ
ออกจากหน้าต่างไหนอะ
ออกไปทางไหนโอ้ my god พี่เอก
ออกหน้าต่างเดิมเหรอ
เขาอยู่ เขาอยู่ข้างหน้านี่เอง
ไหน
นั่นไงเห็นเปล่า
โอ้มาทั้งคนทั้งหนูเลยอะ
จะออกยังไง
ออกหน้าต่างเหรอ หน้าต่างไหนอะ หน้าต่างเนี้ยเหรอ
นี่ทางนี้ออกมา ออกมา
ออกหน้าต่างแล้วไปทางนู้นที่ฝน
ใช่ใช่ อย่าให้หล่นนะ
อ่า skill หน้าไถ
กิ้วหน้าไถ
ไถไถไถ
ๆฮึบฮึบฮึบ
ไถหน้าไปเรื่อยทุกคนไม่เรื่อยอ่าน
เร็ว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  อย่าให้หล่นลงไปบนพื้นนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นเราจะบุยบุย
บุยบุยอีกแล้วเหรอ
ฮึบ
มาแล้วพี่เอกตามมาแล้วทุกคน
มาแล้ว เฮ้ยนี่ไงเรามาอยู่ตรงห้องโถงที่เราเห็นเขาเมื่อกี้เนี่ย
มีหนูอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะพี่เอกว่าเราหลบดีกว่า
เดี๋ยวเราขอเข้าไปดูหนูนิดนึง
เดี๋ยวจะโดนมันกัดเอานะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่ฝนจะเข้าไปจะดีเหรอดูท่าทางหนูตัวเนี้ยมันมันจะกัดเรานะ เออ
ถ้าโดนหนูกัดเราจะตายเอานะ
เราจะแย่เอานะเนี่ยดูสิโอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอะเราไปดีกว่า เฮ้ย มันมีมือกับดัก
อะไรอ่ะ ซ่อมใครอ่ะ
มือกับดัก
ซ่อมอะไร
กับดัก
ซ่อมอะไรเนี่ย อันเบลเลอร์เลยอ่ะ
โอ้โห
ระวังซ่อมดีๆนะพี่ฝนโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออโอ้โหเฉียว้ไปนิดเดียว
เป็นไง
เฉียวไปนิดเดียวเลยเฮ้ย
parking ที่จอดรถแล้ว
parking แล้วเหรอไงเออมาแล้ว
ออกเอ้ยเอ้ย เอ้ยโห
มาแล้ว
มืดด้วย ทำไงดี
โอ้ยเขาดับไฟทำไมเนี่ย
ดับไฟให้เราหนี
ดับไฟเราหนีเหรอหนีทางไหนนี่นี่ไง
หนีไปไหนอ่ะ
มาแล้วโอ้
พี่เอกหา เอ้ย
นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาทางนี้มาทางนี้เร็ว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 
exit
โอ้ย
โฮ้ย
โอ้ย
ออกไปแล้วพี่ฝน โอ้โห
โอ้ยังไปไม่ได้โอ้ยระวังมันจะหล่นนะ
แสดงว่ามันสั่นสะเทือนแล้วก็แบบชั้นลอยพังเนี่ยดูดิ
อือหืออือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอก
เฮ้ยโดนดึง
พี่เอก
โดนดึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยจะที
โอ้ย
โอ้เออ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 โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ทำไมมันเหมือนโดนดูดอ่ะ
โอ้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 
อะไรอ่ะ
อย่าบอกนะว่าเราจะต้องขึ้นไปบนนั้นพี่เอกมันมาแล้ว
ฉันจะฉันจะเอ้ย
มาแล้ว
ฉันจะอะไรอย่านี่นี่เปิดโหมด combat ตุบ
ปับ นี่ ปับปับนี่
ตุบตุบนี่เปิดโหมด combat
เออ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 
ฉันจะอะไรนะ
ฉันจะอะไรก็ไม่รู้
ฉันจะเฉยๆไม่รู้ว่าไม่อ่านแล้วไปดีกว่า
ไปแล้ว เฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
โอ้หนีก่อนอย่างนี้ต้องหนีแล้วสู้ไม่ไหว
ไม่เยอะจังเลยอ่ะ ฉันจะค้น
ค้นอะไร
ไม่รู้ฉันจะค้น
ค้นอะไร
หาแกให้เจอ
ค้นหาฉันค้นหาฉันทำไม
ชนออกมาค้นหาฉันทำไม
ค้นหาฉันทำไมมีรหัสผ่าน
กรุณากดปุ่มไม่ถูกต้อง
แล้วจะรู้ไหม
อะไรอ่ะ
เออ จะรู้ไหม
หนึ่งสองอ่ะเดี๋ยว
หนึ่ง
หนึ่งสองไม่ถูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าแปด กดมั่วกันไปหมดแล้วเอาเปิดออกเฉย
เปิดแล้ว เปิดได้ เปิดได้เลยโอ้โหอย่างนี้ต้องสู้แล้วพี่เอก
เฮ้ย นี่อย่าเข้ามานะฉันมีไอติม
ต้องสู้
กินก่อนหนึ่ง
นี่แหละเพิ่มพลังก่อน
<laughs> มา ไอ้ไม่เอื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกพี่ฝนได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์
เรียบร้อยฮะ
พี่ฝนได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์
แต่เขาบอกให้วิ่งไงเฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างบนน่ะ
อยู่ไหนข้างบนไหน
ข้างบนนอนนั่นไงเออ
เนี่ยเหรอ เฮลิคอปเตอร์บอกให้เราวิ่งหนีเหรอ
ใช่ เขาบอก
ประกาศประกาศใครที่อยู่ด้านล่างตอนนี้พวกเราเฮลิคอปเตอร์และกองทหารได้มาช่วยเรียบร้อยแล้วแต่พวกนายจะต้องวิ่งหนีซอมบี้ตัวนั้นให้ผ่านก่อนนะ
เพื่อ
เพื่ออะไร
เพื่ออะไร
เพื่ออะไรกันฮึ เอาแล้วเอาแล้ว
ไปแล้วไม่อยู่ด้วยแล้ว
เอาแล้ว
อ้อมแล้ววิ่งอ้อมแล้ว
อ้อมแล้วไปดีกว่า
อยู่ทำไม มาทำไมพี่ฝนระวัง
โอ้ โอ้โอ้ จุกอย่างนี้ต้องจุกจุกจุก
ต้องจุกต้องจุกมา
โอ้ต้องจุก ต้องจุกแล้วต้องจุก เร็วทางไหนเนี่ย
นี่ไง
จุกจุก ผ่าแล้ว
ผ่านแล้ว
เฮ้ยเขายังเข้ามาได้อะเข้ามาไหมไม่เข้า
เข้ามาไม่ได้แล้วพี่ฝนมีทางลงอยู่ทางนี้เร็ว
ครู ครูเขาไม่เข้ามาแล้วเหรอ
เนี่ย
เขาไม่เข้ามาแล้วเหรอ
เขาตันแล้วอ่ะ
เขาตันแล้วเหรอ
พี่เอกวิ่งมาเหยียบหน้าเขาแล้วเนี่ย
เฮ้ ย
พี่ฝนไม่มาตรงนี้ก่อนนะ
โอ้อุตส่าห์ อุตส่าห์จะวิ่งเข้าหาคุณครู
มาใส่ชุดเหมือนชมรมกีฬาเลยนะ
เออ มาแล้ว ถึงแล้วอ่ะเขาไปแล้วอ่ะ
ถึงแล้วแล้วทางนี้เราออกไปได้ไหมอ่ะ
เขาไปแล้วอ่ะ
เราออกทางนี้ได้ไหมอ่ะพี่ฝน
ฮะ
เขาวางของไว้ให้เราด้วยเนี่ย
เขาวางอะไรไว้ให้เราอ่ะ
เขาวางสปริงเอาไว้อ่ะใช่ไหม
ที่หมายความว่า
เราเก็บสปริงได้ไหม
เราเก็บสปริงแล้วเราก็จะหนีออกไปจากที่นี่ได้ใช่เปล่า
ใช่ไหมถ้าเราใช้สปริงสีแดงดูเป็นไง
เราก็จะวิ่งเร็ว
สปริงสีแดงจะวิ่งเร็ว
อันนี้กระโดดสูง
สปริงสปริงนี่วิ่งโอ้โหดีอะเรียกกระโดดสูงเลย
โอ้นี่กระโดดสูง
เฮ้ยงั้นเราก็โดดลงตรงนี้ได้แล้วนะสิ
เอาลงไปเลย
พร้อมแล้วนะทุกคน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เฮ้ย
ฮึบ
อ้าว
อ้าว
อ้าว อ้าว
เขาไม่ให้เราไป
เขาบอกว่า
เขาไม่ให้เราไป
ชั้นต่อไปกรุณากดไลค์ ให้เยอะๆด้วย เอางั้นเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กด
โอ้
Subscribe นะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ทำชั้นต่อไปเพิ่มนะ
เดี๋ยวเราออกไปจากที่นี่ไม่ได้นะทุกคน
งั้น
แย่แล้ว
เดี๋ยววันนี้พี่เอกก็เล่นสาดน้ำสงกรานต์กับเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะ ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้เรารอสาดน้ำซอมบี้ตอนสงกรานต์แล้วกันทุกคน
ฮึบ เออ
ฮึบ
บายบาย
บายบาย บุยบุย